ยุคสมัยมันเปลี่ยนนะเพื่อนๆทีวีเนี่ยก็ต้องสั่งงานด้วยเสียงได้นะเพื่อนตัวนี้นะคะ เป็นทีวี tcl Google ที วี คิว แอล อี ดี หกสิบห้า นิ้วนะเพื่อน สั่งงานด้วยเสียงจากรีโมทเลย
เพลงมันมันเบสแน่นแน่น
โอเค วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
นี่พอเราสั่งงานจากรีโมทนะทีวีเขาก็จะโอเคนะเพื่อนเห็นไหมเขาก็จะเลือกมาให้เราเลยตัวนี้นะคะเป็นทีวี tcl Google คิว แอล อี ดี หกสิบห้า นิ้ว ที่ภาพชัดมากแล้วก็เสียงแจ่มมากเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆต้องการเสียงแจ่มๆมากกว่านี้นะ เราแนะนำเอา tcl Soundbar ตัวนี้ไปด้วยนะเพื่อนเนี่ยกล่องดำๆตรงนี้นะคะ ก็คือ Soundbar tcl พลังเสียง หนึ่งร้อย วัตต์นะเพื่อนเห็นไหมมันเปิดคู่กันปุ๊บเนี่ยเสียงมันจะกระหึ่มนะคะเพื่อนๆเหมือนแบบเสียงสเตอริโอที่เราแบบอยู่ในโรงหนังแจ่มๆเลยนะ ถ้าใครกำลังมองหาทีวี soundbar เนี่ยเห็นไหม กระหึ่มกระหึ่มแบบนี้นะเพื่อนกดจิ้มที่ตะกร้าได้เลยจ้า